สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับผิงนะคะ สาลินีโชติจากเว็บไซต์ สาลินีโชติ ดอท คอม ค่ะ วันนี้นะคะ ผิงก็จะมาสอนเอ่อเทคนิคการทำ portfolio นะคะ หลังจากที่ทำไปแล้วประมาณหนึ่งเดือนมั้งนะคะ วันนี้ก็ กลับมาสอนกันอีกครั้ง มาแบ่งปันเทคนิคการทำอีกครั้งแล้วกัน ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ เดี๋ยว ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าผิงใช้โปรแกรม Photoshop ซี ซี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเราไป new file กันก่อนเลยแล้วกันนะคะ ไปที่ไฟล์ new เพราะฉะนั้น หน้าต่างมันอาจจะไม่เหมือนกับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้ โปรแกรมที่ เรียกว่าคนละเวอร์ชันกับผิงนะคะ ก็จะมีหน้าหน้าตาที่แตกต่างกันไปนะคะ ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไร เพราะว่ามันก็จะใกล้เคียงกันอยู่แล้ว ของผิงนะคะ Photoshop ซี ซี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย มันก็จะมีให้เลือก เอ สี่ ตรงนี้ผิงก็จะคลิกเลย นะคะ เลือก เอ สี่ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ตั้งชื่อเลย แต่ถ้าของเพื่อนๆไม่มีนะคะ ก็พยายามหาเองแล้วกันนะคะ ว่าขนาด เอ สี่ เนี่ย มันอยู่ตรงไหนนะคะ ก็ หาแล้วก็คลิกเลือกเลย แล้วก็ ตั้งชื่อ ภาพเลยนะคะ อี พี ที่หก แล้ว กด create นะคะ เมื่อกดที่ create แล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาเปล่าๆแบบนี้ออกมานะคะ อย่างแรกที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมเลยก็คือเตรียมรูปภาพตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งรูปภาพนี้นะคะ ผิงไปหามาจากเน็ต เดี๋ยวผิงก็จะให้เครดิตใต้ภาพนี้ด้วยนะคะ ก็ หลีกเลี่ยงการโดนฟ้องร้องนะคะ เพราะว่าเอาภาพคนอื่นมาใช้ก็จะต้อง เอ่อ เรียกว่าอ้างอิงเครดิตด้วย เพราะเขาเป็นคนถ่ายภาพสวย อันนี้คือตากล้องนะคะ ที่เว็บไซต์อะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวผิงจะเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยละกันนะคะ เผื่อใครจะไปสนใจ ที่จะไปจ้างเขาถ่ายรูปนะคะ รับปริญญาอะไรต่างๆนะคะ ก็อย่าฟ้องกันละกันนะคะ <laughs> ให้เครดิตแล้วนะ เผื่อเจ้าตัวมาเจอนะคะ โอเค ก็ดึงรูปนี้มาก่อนเลย ทั้งนางแบบแล้วก็คนถ่ายภาพด้วยนะคะ ก็ ขออนุญาตเลยละกัน อ่ะ ดึงมาเลย แล้วก็ดึงมาใส่เลย อ่า แล้วก็ Ctrl J ก่อนนะคะ แล้วก็ปิดตาข้างหลังไว้ แล้วก็ขยายเลย ขยายนี่อย่าลืมกด Shift กับกด O นะคะ O ก็คือ Alt ปุ่มที่เรียกว่า Alt นั่นนะคะ ก็กดแล้วก็ขยาย นะคะ ขยายประมาณนี้ แล้วก็ ไปที่ ฟิลเตอร์ไปที่ Blur ไปที่ Gaussian Blur นะคะ ผิงเอาประมาณ อ่ะเดี๋ยวรอดู ว่าจะเอาประมาณเท่าไหร่ อ่าเอาประมาณ ประมาณนี้แล้วกัน สามสิบสาม นะคะ กดโอเค อ่า จากนั้นก็ล็อกไว้เลยค่ะ เมื่อล็อกแล้ว new layer ขึ้นมา แล้วก็ไป คลิกขวาตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปเลือกตรงนี้ค่ะ polygon แล้วก็เลือกตรงนี้เป็นสามนะคะ แล้วก็มาเลือกตรงนี้เป็น เอ่อ ขีดค่าแบบนี้ไปเลย ตรงสโตรกก็เลือกเป็นสี สีนี้นะคะ เลือกตรงนี้นะ ให้มันเป็นสีเดียว แล้วก็ไปเลือกตรงนี้สีขาว แล้วก็เอาประมาณสัก สามก่อนนะคะ แล้วก็มาลากเลย เนี่ย อันนี้ก็คือลาก ลากเฉยๆเลย นะคะ เนี่ย ให้มันเป็นรูปแบบรูปลักษณ์แล้วก็หมุนเอา นะคะ Ctrl J Ctrl J นะคะ แล้วเราก็หมุนเนาะ Ctrl J อีก Ctrl J อืม ประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน จากนั้นให้ new layer ขึ้นมาอีกอันนึงนะคะ แล้วก็ไปที่ตัวนี้ แล้วก็ไปเลือกตรงนี้เป็นหก หกเหลี่ยม enter นะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนสี เป็นสีนี้ นะคะ แล้วตรงสโตรกก็ ประมาณห้า นะคะ แล้วก็ลากเลยค่ะ อ่า มาลากแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่เราก็มาวางไว้ตรงกลาง เราก็ย่อกดชิปกับกด O ไว้ด้วยนะคะ Alt จากนั้นเนี่ยเราก็มาเปิดตาอันที่เป็นรูปเราเนี่ยแหละค่ะ ที่ดึงมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ที่มันรูปเล็กๆเนี่ย เราก็ขยายเลย คลิกที่มุมกดชิปกับกด O แล้วก็ขยาย แบบนี้รูปเรา แต่ถ้ารูปเพื่อนๆไม่ขยายก็ดีนะคะ ก็ให้ย่อจะดีกว่า ถ้าถ้าขยายเนี่ยมันจะทำให้ภาพเบลอนั่นเอง ก็ต้องระวังนะคะ จากนั้นคลิกขวาแล้วก็ create clipping mask ให้มันเข้ากับรูปนี้เท่านั้นเอง เห็นไหม จากนั้นนะคะก็ ให้ดับเบิลคลิก เอ่อ เดี๋ยวนะ ไม่สิไปที่ เอฟ เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ไปที่ stroke อ่า stroke เห็นไหมคะว่ามันจะเป็น สิบเจ็ด แล้วเราก็จะปรับ opacity ให้มันน้อยลงมา แล้วตรงนี้ก็ขยายใหญ่นิดนึง แล้วก็ปรับ opacity น้อยลงมา อ่า แบบนี้เลย นะคะ ส่วนตรงนี้ตรงไซส์เนี่ยเห็นไหมมา สามสิบแปด เราก็สามารถปรับขึ้นปรับลงได้ อยู่ที่คุณนะคะว่าจะชอบขนาดไหน อ่ะ นี่ก็ปรับ ให้มันเป็นมีมิติแบบนี้ จากนั้นกดโอเค อ่า เห็นไหม อืม จากนั้นทำยังไงต่อนะคะ ก็ เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ปรับตามมุมที่เราต้องการเลยนะคะ ไม่ต้องซีเรียส งานอาร์ตเนี่ย จากนั้นนี่ผิงกาทิ้งก่อน จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำสามเหลี่ยมมาครอบ ก็คือสามเหลี่ยมเลยเห็นไหมก็ไปที่ตัวนี้เลยนะคะ ไปที่นี่เลย polygon แล้วตรงเนี้ยเลือก สาม กด enter นะคะ จากนั้นไปที่ fill แล้วก็ขีดค่าไว้ ตรงนี้ประมาณสัก สิบห้า อ่า จากนั้นให้ new layer ขึ้นมาค่ะ เมื่อ new layer แล้วก็ลากเลย ลากประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้ก่อน จากนั้นนะคะก็ เลื่อนมันลงมาให้มันค่อม แล้วก็ย่อมลงมานิดนึง โดยกดชิปกับกด O ท่านเอง แล้วก็เอียงมาค่ะ แล้วก็ย่อตามองศาที่เราชอบ นะคะ จากนั้นเนี่ยถ้าเห็นว่ามันเล็กไปเราก็ไปสามารถเพิ่ม สโตรกมันได้สักยี่สิบสี่เป็นไงล่ะ อ่า ประมาณนี้ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำให้มันเหมือนกลืนเข้าไปข้างหลังนะคะ ง่ายมากๆ ทำยังไง ไปที่ mask นะคะ ไปเลือกตัวสามเหลี่ยมนี้แล้วไปที่ mask ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปเลือก เนี่ยค่ะ pen tool นะ แล้วก็ไปเลือกตรงนี้เป็น path เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้ว นะคะ เดี๋ยวพิงจิ้มมันอื่นก่อน อ่า ประมาณนี้นะ แล้วก็เนี่ยค่ะจิ้มไปเลย อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่ path สิตรง เอ่อ ถูกแล้วถูกแล้ว เดี๋ยวพิง new layer ก่อน อ่ะ new layer มาก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลืนเข้าไปในนั้น ก็ไม่เป็นไร new layer ไปก่อน แล้วก็คลิกลาก ลากแบบนี้เลย นะคะ ลากในส่วนที่เราต้องการจะตัดอะ แล้วก็กด selection กดโอเค จากนั้นเนี่ย ไอ้ new layer ตรงนี้เราลากทิ้งค่ะ แล้วเราก็มาเลือกตัวนี้ ข้างหลังเนี่ยเห็นไหม แล้วเราก็อย่าลืมมาปรับตรงนี้เป็นสีดำด้วย สีดำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์หก ตัว แล้วเราก็ไปเลือกบัตร บัตรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มาลบเลย เนี่ย ลบไปเลย ลบไปเลยค่ะ เท่านี้เอง มันก็จะกลืนไปละ เห็นไหม ง่ายๆกันเลยทีเดียว นะคะ นี่เห็นไหม ก็เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเนี่ยคุณก็ใส่ฟอนต์เลย นะคะ ฟอนต์เนี่ย เดี๋ยวพิงจะ บอกเลยว่าใส่แบบนี้นะ ก็พิงคิดว่าทุกคนน่าจะใส่ฟอนต์เป็นอยู่ละ คุณก็พิมพ์ไปเลยฟอนต์อะไรก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาฟอนต์ตามผิงนะคะ เพราะว่าผิงไม่แจกนะฟอนต์อะ เพราะว่าผิงไม่ได้เป็นคนคิดค้นเองนะคะ คุณก็ใส่หัวเรื่องไปเลย จะเขียนว่าอะไรก็แล้วแต่ นะคะ ก็พิมพ์เลย P O R T อะไรเงี้ยนะคะ ส่วนผิงเนี่ยผิงจะไม่พิมพ์นะ ขออนุญาตเลยแล้วกัน ผิงจะดึงมาจากตรงนี้ นะคะ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าผิงใช้ฟอนต์อะไร ผิงใช้ฟอนต์ตัวนี้ค่ะ อืม ก็ไปดูหา ค้นหากันเอง แต่ผิงไม่แจก ไม่ต้องมาขอนะคะ เพราะว่าผิดจรรยาบรรณนะ เพราะว่าผิงไม่ได้เป็นคน เรียกได้ว่าออกแบบฟอนต์อะไม่ใช่ เพราะฉะนั้นผิงไม่แจกนะคะ ก็จะดีไซน์ port แจกฟรีแล้วกันนะคะ ส่วนฟอนต์ก็เอาที่เครื่องคุณมีอยู่นั่นแหละ นะคะ ส่วนอันนี้ผิงใส่เอฟเฟกต์ไปด้วยนะ วิธีใส่เอฟเฟกต์ทำยังไงนะคะ ก็ง่ายๆไปที่ เอฟ เอ็กซ์ นะคะ เมื่อคุณพิมพ์ฟอนต์มาแล้วไปที่ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ไปที่ Drop Shadow Drop Shadow เสร็จแล้วคุณก็ไปเลือกแบบผิงเลย Blend Mode เนี่ยให้เป็น Multiply ตรงนี้ผิงใช้สีดำ ศูนย์หก ตัวนั่นเอง นะคะ แล้วก็ตรง Opacity เนี่ยก็ ยี่สิบหก มุมมันเนี่ยก็ หกสิบแปด ตรงนี้ สิบเจ็ด ยี่สิบสาม สาม ทำแบบผิงเป๊ะๆ แล้วก็กดโอเค มันก็จะได้ Drop Shadow มาแบบนี้ ก็สวยๆนะคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็เหมือนกันเลย นะคะ อืม เนี่ยค่ะ ฟอนต์ เห็นนะ เนี่ย ผิงจะขอดึงเลยแล้วกัน อ่า ประมาณนี้ คุณก็ใส่ฟอนต์ตามใจชอบคุณเลย นะคะ อ่ะ อันนี้ผิงจะดึงมาเลย นี่ ก็เป็นอันเสร็จ เห็นไหม เราก็จะได้ portfolio สวยๆ และขนาดมันใหญ่มากนะคะ นี่ คุณดูเลย ผิงใช้ขนาดประมาณเนี้ย width กับ height แล้วเวลาคุณไปปริ้นเนี่ย มันก็จะโอเค นะคะ ขนาดใหญ่ก็สวยนะคะ เลิศเลยทีเดียว ก็จบแล้วนะคะ ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกัน ถ้าคุณคิดว่าคุณดูวิดีโอผิงแล้วมีประโยชน์นะคะ คุณก็ แชร์ ช่วยแชร์หน่อยแล้วกันนะคะ จะได้ ทำให้เพื่อนๆคนอื่นนะคะ ได้เรียนรู้ฟรีกันไปด้วยนะคะ ก็จะได้บุญได้อะไรกันด้วยนะคะ แล้วก็ จะดีมากนะคะ ถ้ากดติดตามช่องผิงนะคะ เพื่อรอติดตามชมวิดีโอถัดไปเรื่อยๆนั่นเอง ผิงก็จะทำออกมาเรื่อยๆ นะคะ ผิงตั้งใจไว้แบบนั้น แล้วก็ฝาก แฟนเพจด้วยละกันนะคะ ก็ไปให้กำลังใจกดไลค์ กดติดตามนะคะ คอมเมนต์อะไรกันได้ อยากให้ปรับเปลี่ยน อยากให้ทำภาพอะไรแบบไหนนะคะ ส่งเข้ามากันได้นะคะ แต่ผิงต้องบอกก่อนว่าผิงไม่รับทุก เรียกว่าไม่ได้ ไม่ได้ตกลงที่จะทำทุกคนที่เสนอมา ผิงจะดูคอมเมนต์ที่แบบว่าคิดว่า คอมเมนต์ไหนที่จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ไม่ ไม่ ไม่แบบ จำเพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคิดว่า ผิงคิดว่าถ้าใครเสนอมาแล้วเนี่ย มันมีโอกาสที่จะแบบ เป็นความรู้ให้คนอื่นได้มาก ผิงก็จะทำให้นะคะ โอเค ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกัน นะคะ ก็ขอลาไปก่อนเลยแล้วกันนะคะ ทำทุกงานให้สนุกแล้วเราจะไม่หยุดพัฒนา สำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ